Audio Jungle.
สวัสดีครับ เหลืออีกคดีนะเดือนนี้ครับผม คุณมีคดี
ไอ้ตั้งตั้ง เพื่อนเพื่อน เอามานี่เอามานี่เอามานี่เออมายืนใกล้กันไหวหน่อย
ใช่ไหมใช่ขาไหมสิ
แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สื่อข่าวนะ ที่ให้ ความสนใจพรรคเสรีรวมไทย นะครับมาทำข่าวในวันนี้ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มี ผู้สื่อข่าวมาทำข่าว เพราะพรรคเรามันไม่ดังพอนะ แต่พรรคเราไม่ไม่ล้มล้างสถาบันนะพรรคเราเนี่ยไม่เอาเงินหลวงไปซื้อเสียง พรรคเราก็ไปโกงเงินหลวงนะมาเข้าพรรค พรรคเราซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมาแต่ก็สงสัยทำไมผู้สื่อข่าวไม่ค่อยเลือก นะ ครับ
เสรีคะวันนี้
ประชาชนยังไม่ค่อยจะสนใจเลยถ้าที่พรรคเราเป็นพรรคที่ดีมีอุดมการณ์นะ ทำงานซื่อสัตย์สุจริตมีอะไรเสียหายไหม บอกมาสิ แต่คุณไม่เลือกไม่จ่ายเงินใช่ไหม เอาละถามได้
เสรีคะวันนี้เนี่ยคุณจะขยับหรือว่าปรับเปลี่ยน โครงสร้างอะไรไหมคะเพราะว่า ให้มันแบบเข้มข้นขึ้นหลายพรรคก็มีการปรับมีการเปลี่ยน
คือเราคงไม่เปลี่ยนอะไรมากหรอก เพราะที่ผ่านมาเลือกตั้งปีหกสองก็ดีเลือกตั้งปีหกหกก็ดีนะ ประชาชนนะขายเสียงทั้งนั้นเลย แต่พรรคการเมืองทุกพรรคก็ซื้อเสียง นะ เราก็คงจะไม่ไปปรับไปเข้ากระบวนการของเขาหรอกนะเราก็จะยืนของเราแบบนี้ละนะเลือกก็เลือกไม่เลือกก็ไม่ทำงานให้ แต่ถ้าเลือกก็จะทำงานให้ นะเห็นไหมตอนนี้จริงๆแล้วพอมีเรื่องอะไรเนี่ยผู้สื่อข่าวเล่มาหาเสรีพิศุทธ์สัมภาษณ์ได้ทุกวัน นะ จนไม่มีเวลาแต่เวลาเลือกก็ไม่ค่อยเลือก นะ ก็ไม่มีปรับเปลี่ยนอะไรมากนะครับ กรรมการบริหารก็มีลาออกบ้างเพิ่มบ้างคนสองคนแค่นั้นเอง
ค่ะเป้าเป้าเป้าหมายของเราอะค่ะในการวาง การเลือกตั้งครั้งหน้าเราต้องการเพิ่มกี่พรรค
เราต้องการเพิ่มแต่มันก็แย่นะ ลำบากก็ดูโครงสร้างระบบ สังคมไทยดีนะ โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญปีหกสอง นะ เราก็ได้มาแค่สิบคน แต่เห็นว่าเวลาเลือกตั้ง สดๆเดียวๆที่ลำปางกับ
เท่าที่ทางเสรีดู
เหมือนเดิม มันก็เหมือนเดิม นะในหลวงรัชกาลที่เก้าบอกแล้วนะให้เลือกผู้ดีนะครับมาบริหารประเทศ มันเลือกนายทุนมาบริหารประเทศ ใช่ไหมมันไม่ได้เลือกคนดีมาบริหารประเทศ อย่างเงี้ย นะแล้วประชาชนก็เลือกอย่างเงี้ย ชอบใจ ประเทศไทยผมจะอยู่อย่างเงี้ยนะไม่ยอมแพ้ เอาก็ในทุนก็เสียเงินก็ไม่เอาเงิน คืนเหรอ น้องลงทุนน้องเอาคืนไหม เอาไหม ใช่ไหม <laughs> ไม่ตอบเลย มาแถลงข่าว ไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะ
คิดว่าปรับนอกนี้แล้วในการการทำงานของรัฐบาลเจ็ดเดือนมันกระเตื้องขึ้น
ไม่หรอก ไม่หรอกนะเพราะการจะ ปฏิรูปตำรวจนี่นะ มันต้องพัฒนาคนพัฒนาระบบ เข้าใจไหมจะปฏิรูปประเทศชาติก็ต้องพัฒนาคนพัฒนาระบบเหมือนกัน เข้าใจไหมคนในชาติเจ็ดสิบล้านคน กินเหล้าเมายาเสพติดเล่นการพนัน นะอะไรต่างๆนะทุจริตคอร์รัปชันรับเงินซื้อเสียงถ้าคุณไม่พัฒนามันไม่มีทางใช่ไหม ผมก็สอนไปรัฐบาลก็ไปฟัง นะ มี นะจะกู้ ก็ไม่กล้ากู้ต้องเปลี่ยนระบบไปตัดงบประมาณงบประมาณเขาก็มีอยู่แล้วว่าจะต้องไปใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ จะไปแจกซื้อเสียงอย่างเดียวเนี่ย ใช้ไม่ได้ประชาชนรู้ไหมเนี่ยบอกใช้ไม่ได้ มีแต่กระสันอยากจะรับหมื่นหนึ่งนะ นะให้เขาซื้อหมื่นหนึ่ง แล้วก็เลือกตั้งข้างหน้าเราไปเลือกเขา นะแจกทำไมเด็กสิบหกอ่ะ ใช่ไหมยังขอเงินพ่อแม่อยู่เลยใช้เงินเป็นหรือเปล่ารับเงินเนี่ยก็แจก ไม่ใช่สิทธิ์ไม่ใช่สิทธิ์ นะเขาเขาเขาเอาเงินของคุณเนี่ยนะแทนที่เขาจะไปพัฒนาประเทศชาติเขาก็เอาเงินแจก
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะคะ เดินทางมาถึงห้องประชุมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านเสรีพิศุทธ์เลยค่ะ ให้พรรคการเมืองต้องจัดให้มีการประชุมอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ซึ่งพรรคเสรีรวมไทยของเราได้จัดประชุมใหญ่ประจำปีครั้งล่าสุดไปนะคะดิฉันจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านกรรมการบริหารพรรคขึ้นนั่งประ และตามกำหนดการแล้วจริงๆท่านเพชรเอกมังกุลรองหัวหน้าพรรคค่ะ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทค่ะเรียนเชิญท่านค่ะ
ที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอบคุณที่ทุกท่าน ยังมั่นมั่นคงกับพรรคเสรีรวมไทย แล้วก็ เดินทางมาประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับหรือประชุมใหญ่ วิสาสามัญพรรคเสรีรวมไทยครั้งที่หนึ่งในวันนี้นะครับ ก็ต้องเดินทางมาไกลนะ ยังไงกูก็จะเป็นกูไม่ยอมลาออกหรอก เป็นมาทุกสมัย จะทำสถิติโลกว่าเป็นสสยี่สิบสมัยสามสิบสมัย พรรคเลยแตกไงพรรคเลยแตก นะไม่มีใครก็เอาด้วย หมาหัวเน่า แต่สร้างภาพพจน์ดีเหลือเกิน นะครับ คนโง่ก็ยังไปหลงเชื่ออยู่ ว่าเป็นคนดีซื่อสัตย์สุจริตมีอุดมการณ์ ไม่มีเลย ผมไปสัมผัสในสภาสี่ปีโอ้โหแย่มาก แย่มาก นะ นะครับเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยต้อง มีอุดมการณ์ นะ ขยันขยันผมนอนสองยามทุกวันเลยไปดูดิเวลาผมส่งไลน์หาท่านผมส่งสองยามทุกวันนะ กลางวันก็ทำงาน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องลาออกเพื่อให้คุณมังกรทำหน้าที่มีอะไรก็ ส่งนะข้อมูลอะไรต่างๆให้คุณมังกรไปทำหน้าที่ครับก็บทสั้นๆในท่านฟังเพียงเท่านี้ก่อนจะได้คุยกันในเวลาที่หน้าต่อไปนะ ในวันนี้ก็เป็นการประชุมใหญ่มีเรื่อง
ซื่อสัตย์สุจริต นะครับพี่น้อง เพื่อพี่น้องประชาชนเลือกแล้วไม่เสียคะแนนนะครับ พรรคการเมืองที่เลือกแล้วไม่